วันนี้นะครับผมก็มีเมนูเด็ดๆทำกินง่ายๆจากแมคโครมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันก่อนเลยนะครับเมนูแรกของผมเนี่ยก็จะเป็น corndog ไส้กรอกไก่เสียบไม้ชุบแป้งทอดสอดไส้ชีสนะครับยี่ห้อ AFM นะครับเออแพ็คนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับอันนี้ซื้อมาจากแมคโครนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นของว่างทานเล่นของ ซี พี นะครับเป็นโดนัทกุ้งพร้อมปรุงนะครับ อันนี้ผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทด้านในก็จะมีสองแพ็คนะครับนี่ แพ็คหนึ่งก็มีห้าชิ้นนะครับนี่ อืมกรอบใช้ได้ ส่วนเจ้า corn cheese เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูชีสด้านในนะครับว่าชีสมันจะเยอะหรือเปล่า ใช้ได้ครับ